สวัสดีครับ ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม วันนี้มารับสินค้าตัวใหม่ครับ เป็นรถไถคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ จดทะเบียนปีหกหนึ่ง ได้อุปกรณ์สองชิ้นครับ ได้ผานดันดินหน้าและผานพรวนเป็นของคูโบต้าตาช้าง ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ คันนี้ทำงานได้ สองพันสองร้อย กว่าชั่วโมง เดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับ เดิมๆนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น ผานพรวน ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู ช่วงหลังเดิมๆนะครับ ผานสวย อย่างหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่มีรั่วซึม เช็คสภาพให้พร้อมใช้ คันนี้ล้อเล่มจากลิสซิ่ง สำหรับราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ในผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ เดิมทุกชิ้นนะครับ ซีลไม่เคยเปลี่ยน คันนี้แถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ พบกันที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับตรงถนนสี่เลนนะครับ ตรงสามแยกวงเวียน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพร YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์ ขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เกียรติแวะชมสินค้าที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองของเรา รถไถจัดไฟแนนซ์ได้ รถเกี่ยวขายเงินสดนะครับ ทางร้านเรามีไว้บริการให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ รถไถรถเกี่ยว จำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วง ผานพรวนโรตารี่ ผานยกร่องผานขุดมัน ใหม่และมือสอง ตอนนี้กำลังพาชมรถไถคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นผานดินหน้าและผานพวน หก ของคูโบต้าตาช้าง ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ